ยุคโควิดพวกเราทุกคนต้องไม่ประมาทการห้ามตกอย่างเด็ดขาดนะครับ และช่วง FD Shop วันนี้ขอแนะนำผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความปลอดภัยจาก Double A Care นี่ครับ หน้ากากผ้า Double Protection Mask ดูแลคุณทั้งจากชั้นนอกและชั้นในด้วย 2 นวัตกรรมจากผ้า AVA and FILAGEN หน้ากากผ้าทรง 3D กระชับรูปหน้าทรง V-Shape พร้อมสายคล้องหูปรับระดับได้ ด้านนอกของผ้า AVA ยังสามารถกรองฝุ่นละอองและ PM 2.5 ได้สูง ส่วนด้านในของผ้า FILAGEN เป็นผ้านุ่มเย็นสบาย ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นไม่ระคายเคือง ป้องกันผิวจากรังสี UVA และ UVB กำจัดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ รู้สึกสะอาดตลอดการใส่ คงประสิทธิภาพแม้ผ่านการซักมากกว่า 100 ครั้ง มีให้เลือก 3 สีคือขาว เทา ดำ และมี 2 ขนาดทั้ง free size สำหรับผู้ใหญ่ และ kid size สำหรับเด็กที่มีอายุระหว่าง 5-12 ปี สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ทันที ทางเว็บไซต์หรือ Line @AADelivery ไปเที่ยวเมืองแพร่ เมืองศิลปะวัฒนธรรม ต้องหาโอกาสไปเที่ยวชม ศิลปะการย้อมผ้าหม้อห้อม สูตรต้นตำรับของพี่น้องชาวจังหวัดแพร่ ที่บ้านป้าเหงี่ยมในเมืองแพร่ครับ นี่ครับตอนนี้พวกเราคณะทัวร์อารยสถาปัตย์ส่งเสริมธุรกิจการเดินทางท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลนะครับ เราก็เดินทางมาที่ศูนย์เรียนรู้หม้อห้อมในเมืองแพร่ บ้านป้าเหงี่ยมนี่สวัสดีครับป้าเหงี่ยมครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้นี่ทำกันมากี่ชั่วอายุคนแล้วครับที่เนี่ยครับ
4 แล้วค่ะ สินค้าของจังหวัดแพร่ GI ก็คือหม้อห้อม
นี่อันนี้คือเครื่องบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เลย
ทางภูมิศาสตร์ ถ้าหม้อห้อมต้องอยู่ที่จังหวัดแพร่เท่านั้น
อ๋อนี่คือสูตรต้นตำรับเลยนะป้าเหงี่ยมครับแล้วแบบนี้เขาไม่ใช่แบบโบราณอย่างเดียวนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ก็จะมีในลวดลายมัดย้อมบาติกเขียนเทียน แล้วก็เพ้นท์เชิญชวนมาเที่ยวที่แพร่นะคะ ถ้ามาแพร่ต้องมาที่ศูนย์เรียนรู้ มาศึกษาเรียนรู้เรื่องของผ้าหม้อห้อมนะคะ เราจะเปิดทำการทุกวัน 9 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะ
นี่ครับแล้ววันนี้นะครับเราก็มีมากันหลายภาคส่วนที่มาช่วยกันขับเคลื่อนส่งเสริมจังหวัดแพร่ก้าวไปสู่ความเป็นเมือง friendly เป็นมิตรกับคนทั้งมวล
ตอนนี้นะคะการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของอารยสถาปัตย์ของเรานะคะ เราได้ทำหนังสือทั้งภาครัฐนะคะ ภาคเอกชนนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ให้ดำเนินการในเรื่องของการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบทั้ง 5 ประเภทค่ะ ทางลาดห้องน้ำป้ายสัญลักษณ์ แล้วก็การให้บริการข้อมูลค่ะ
หม้อห้อมไม้สัก ถิ่นรักพะลอ ช่อแฮศรีเมือง ลือเรื่องแพะเมืองผี คนแพร่นี้ใจงาม ขอเชิญชวนท่านมาเที่ยวเมืองแพร่นะคะ เมืองแพร่น่าอยู่ และก็มีสิ่งดีๆเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นอารยสถาปัตย์และก็หม้อห้อม ซึ่งเป็นสิ่งที่เมืองแพร่มีความภาคภูมิใจที่สุดที่เราเป็นผู้กำเนิดหม้อห้อมค่ะ
คงต้องบอกก่อนนะคะว่าเรื่องการท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครต่อใครเดี๋ยวนี้ก็ออกมาท่องเที่ยวกันนะคะสำหรับเรื่องการท่องเที่ยวสำหรับ Tourism for All ใช่ไหมคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราเนี่ยมีความตระหนักอยู่แล้วนะคะส่งเสริมร่วมกับภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการ จะต้อนรับไม่ว่าจะเป็นคนพิการผู้สูงอายุหรือว่า นักท่องเที่ยวทั้งหมดเลยนะคะ
สำหรับเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้งนะครับเราก็เป็นหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดนะครับเราเล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของอารยสถาปัตย์เป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าหน่วยงานต่างๆเราก็ได้ช่วยกันนะครับเราได้ดูแลนะครับในเรื่องของสถานที่ต่างๆนะครับ
นั่นแหละครับอีกหนึ่งเมืองที่สวยสงบงามและน่าเที่ยวในดินแดนล้านนาไทยที่จังหวัดแพร่ครับ
จังหวัดแพร่ เมืองหม้อห้อม ส่งเสริมอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล